ท่านจะบอกข้าเมื่อไหร่ว่าข้าถูกสาป จริงหรือไม่
เรื่องจริง
พวกป้าบอกเป็นฝีมือนางฟ้าใจร้าย ข้าจำชื่อนางไม่ได้ พวกเขาบอก นางชื่อ
Maleficent
คือท่านเองเหรอ ท่านคือ Maleficent ไม่ อย่าโดนตัวข้า ท่านเนี่ยแหละปีศาจของโลกนี้ ท่านเอง